เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวฟาร์มกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในเอ่อ อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อการรีวิวฟาร์มนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมฟาร์มที่ผมจะมารีวิวนะครับก็ไม่ใช่ฟาร์มใครที่ไหนนะฮะก็เป็นฟาร์มของผมเองนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการแต่งฟาร์มนะครับผมเป็นในธีมฤดูหนาวแต่ว่าหลายๆคนนะครับผมที่ติดตามผมมานะฮะก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าฟาร์มของผมเนี่ยนะครับผมได้ทำการแต่งไว้นานแล้วนะครับผมเนาะนะครับก็ได้เคยเออ live stream ไปนะครับผมแบบแต่งฟาร์มธีมฤดูหนาวอะไรอย่างงี้นะฮะก็สำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่นะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่องผมด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวฟาร์มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมเราจะมารีวิวกันตรงโซนแปลงผักกันหน่อยนะครับซึ่งโซนแปลงผักของผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เออจะวางเป็นในธีมของแบบแปลงผักโง่ๆนะครับธรรมดานะครับแปลงผักที่แบบว่าเออธรรมดาธรรมดานะครับทั่วไปนะฮะไม่ได้มีของตกแต่งเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับก็แค่แบบวางแปลงผักนะครับให้มันสมดุลกันนะฮะแล้วก็เออเอาสระน้ำไปใส่ไว้ตรงกลางนะครับคุณผู้ชมครับเนาะจริงๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยผมอยากจะใส่เป็นของตกแต่งที่มันเกี่ยวกับเออเทศกาลฤดูหนาวนะครับก็คือพวกต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะแต่ว่าผมลองแล้วนะครับผมมันไม่ work นะครับผมก็เลยเอาสระน้ำมาใส่แทนนะครับคุณผู้ชมครับก็เออเลยได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับรอบๆแปลงนะครับผมก็จะวางเออเป็นทางเดินไว้นะครับแล้วก็จะมีเออรั้วสีขาวนะครับผมล้อมรอบไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะก็ดูไปดูมานะครับมันก็แบบว่าร่มรื่นแล้วก็แบบสบายตาดีนะครับซึ่งผมชอบมากเลยนะครับในโซนนี้นะฮะโซนถัดมานะครับผมก็จะเป็นโซนเออเดินขึ้นไปตรงท่าเรือนะครับก็จะเป็นทางเดินประมาณนี้นะครับแล้วก็เออจะมีโคมไฟเนี่ยไฟถนนเนี่ยปักอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะเนี่ยแล้วก็จะมีรั้วนะครับผมวางรอบๆอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นแบบว่าการตกแต่งที่แบบคลาสสิกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับผมแค่แบบแต่งไปนะครับผมอะไรที่มันวางได้ก็วางนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะก็ออกมาในแบบที่ผมพอใจนะเออผมแบบพอใจมากๆนะครับที่เออผมตกแต่งแล้วมันก็ได้ออกมาถูกใจผมนะครับซึ่งผมก็โอเคกับมันมากๆนะฮะแล้วก็โซนนี้นะครับผมก็จะเป็นเออโซนวางแบบพุ่มเกสรดอกไม้นะครับผู้ชมครับซึ่งผมเนี่ยมีพุ่มเกสรดอกไม้เยอะมากนะครับเพราะผมเนี่ยดองพุ่มเกสรไว้นะครับเพื่อให้คนในละแวกบ้านเนี่ยนะครับมารดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งผมดองไว้จำนวนเยอะมากเลยนะครับผู้ชมครับแต่ก่อนเนี่ยแบบมันล้นมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ผมก็เออค่อยๆเคลียร์มันออกมาแล้วนะครับมันก็เลยแบบเหลือน้อยลงแล้วนะครับผู้ชมครับเนาะก็เออถ้าเกิดว่าใครสงสัยทำไมผมต้องเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาอีเวนต์ช่วยเหลือมาเนี่ยผมจะได้ปักนะครับให้คนในละแวกบ้านได้นะครับแล้วก็สองครับเวลาแข่งมาผมก็จะปักให้คนในละแวกบ้านได้นะครับแล้วก็สามครับพุ่มเกสรดอกไม้เนี่ยมันตายง่ายนะครับแล้วมันก็ตายเร็วนะครับแค่เออเราเก็บน้ำผึ้งบ่อยๆนะครับเก็บผลผลิตจากผึ้งบ่อยๆนะครับแล้วมันก็เออจะตายเองนะครับผู้ชมครับเนาะนะมันตายเร็วมากนะครับผมพุ่มเกสรดอกไม้นะถ้าเกิดว่าใครที่มีพุ่มเกสรดอกไม้ก็น่าจะรู้กันดีนะฮะเออนะผมก็เลยแบบดองไว้เลยนะครับเพราะว่ามันตายง่ายสุดแล้วนะครับแล้วมันก็แบบนะเวลาแบบรดน้ำทีนึงนะครับก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าเวลาตัดนี่ก็เหนื่อยกันเลยนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ไม่มีขวานเยอะเพียงพอนะครับก็อย่าทำแบบผมแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองขวานมากๆเลยนะครับเวลาตัดเนาะโอเคนะครับถัดลงมานะครับผมก็จะเป็นเออโซนหน้าเหมืองเนาะนะครับโซนหน้าเหมืองก็จะมีโต๊ะผลิตเครื่องประดับนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเตาหลอมแร่นะครับผมวางเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเตาหลอมแร่ผมก็ติดดาวไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับแล้วก็เออมีทางเดินนะครับผมเดิน มานะครับผมก็จะเป็นเออโรงผลิตนมนะครับผู้ชมครับโรงผลิตภัณฑ์จากนมนะฮะก็เออวางอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะเออแล้วก็แบบจะเป็นแบบว่าเออโซนเครื่องจักรนะครับผมโซนเครื่องผลิตนะครับของผมนะที่ผมวางไว้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมก็แค่วาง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 ไปนะครับแล้วก็แบบเอาทางเดินมาใส่ตรงกลางอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็เออเอาต้นไม้ใส่เข้าไปนะครับผมมันก็ดูร่มรื่นนะครับผมมันดูร่มรื่นแล้วก็สบายตาดีมากนะครับแล้วมันก็ถูกใจผมแล้วนะครับผู้ชมครับเนาะก็มันถูกใจผมแล้วผมก็พอแล้วแค่นี้นะครับผมก็ไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับว่ามันมันถูกใจผมแล้วนะคุณผู้ชมเออเนี่ยผมแบบชอบสไตล์เรียบง่ายนะครับหลายๆคนน่าจะรู้ดีว่าผมเป็นคนที่ชอบฟาร์มสไตล์เรียบง่ายนะครับผมไม่ได้แบบหรูอะไรมากมายนะครับเนาะผมก็แบบเออแต่งตามของที่ผมมีเนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะก็จะได้มาเป็นโซนเครื่องจักรแบบนี้นะครับผู้ชมครับใครที่อยากจะไปวางตามนะฮะก็สามารถเอาไปวางตามกันได้นะครับเนาะก็เออมีซื้อต้นมงต้นไม้นะครับผมมาแต่งเติมเสริมแต่งนะครับให้มันแบบดูร่มรื่นขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะแต่งแบบไหนก็ช่างนะครับขอแค่คุณวางต้นไม้เข้าไปนะครับผมมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยขึ้นมาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้เลยนะครับเออนะฮะก็ลองไปแต่งตามกันดูนะครับผมเนาะเออถัดลงมาจากโซนเครื่องผลิตนะครับผมก็จะเป็นเออโซนแบบว่านะโซนป่านะครับโซนป่าที่ผมเออปลูกผลไม้ของผมไว้นะครับก็จะมีแอปเปิลแอปเปิลนะมีเชอร์รี่แล้วก็ผลไม้อื่นๆนะครับอีกเยอะแยะมากมายผมก็จะมาปลูกไว้ที่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่นอกฟาร์มแล้วมันก็อยู่แบบหลังๆฟาร์มเนาะนะครับมันก็แบบไม่ได้เป็นหน้าเป็นตาของฟาร์มนะผมก็แบบวางไว้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับเนาะนะครับไม่รู้ว่าเป็นระเบียบหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าผมพยายามวางให้มันเป็นระเบียบที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็เออข้างๆกันเนี่ยนะฮะก็จะมีเออน้ำตกนะครับโซนน้ำตกแล้วก็จะมีลำธารนะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับเนาะก็เออเป็นโซนที่ผมชอบมากนะอีกโซนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันแบบมันธรรมชาติดีนะครับผู้ชมครับเนาะนะครับแล้วก็มีเจ้าเกรกนายเงือกที่ผมได้เคยถ่ายคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะฮะก็เป็นโซนลำธารนะครับอยู่ข้างๆกับป่าผลไม้ของผมนะฮะก็ดูเรียบง่ายแล้วก็ร่มรื่นดีนะครับผู้ชมซึ่งผมก็ชอบมากๆเลยนะฮะโซนนี้เนาะแล้วก็มีพุ่มไม้นะครับผมมีพุ่มราสเบอร์รี่พุ่มแบล็คเบอร์รี่พุ่มกาแฟอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีบ้านกระรอกนะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเออนี่ครับ <laughs> บ้านนกยูงนะครับเนาะบ้านนกยูงแล้วก็จะมีเออลานะครับแล้วก็มีม้านะฮะอยู่ตรงนี้นะครับก็ดูแบบว่าเท่นะครับผมเนาะมีคอกม้าอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีคอกลานะครับเนาะเออนี่ครับก็เป็นคอกสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงนะเนี่ยก็วางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงลานโล่งๆนี้นะครับผมก็ปล่อยไว้นะครับผู้ชมครับเนาะผมก็ปล่อยไว้ให้มันโล่งๆเผื่อว่าแบบผมจะรีวิวของตกแต่งรีวิวนั่นรีวิวนี่เนาะเนี่ยผมก็วางให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆไว้แบบนี้นะฮะเออส่วนเจ้ากล่องของขวัญตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ของตกแต่งนะครับผมก็ผมเอาอีกฟาร์มหนึ่งมารีวิวนะครับผู้ชมครับเนาะผมเอาฟาร์มรองของผมนะครับมารีวิวฟาร์มหลักเนาะนะครับก็อาจจะแบบว่าเห็นแบบมุมมองที่มันแตกต่างออกไปนะครับโอเคนะครับแล้วก็เออถัดขึ้นมานิดนึงนะฮะก็จะเป็นเออโซนคอกสัตว์นะครับผู้ชมครับเป็นโซนคอกสัตว์นะที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเออโรงนานะครับผมวางอยู่ตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็เออเป็นของประดับตกแต่งนะครับผมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผมวางไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิตกล่องของขวัญของเรานั่นเองนะครับผมก็เอามาวางไว้ที่ตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซนคอกสัตว์นะฮะก็แบบไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับก็แบบมีทางเดินนะครับผมทางเดินดินล้อมรอบนะฮะแล้วก็เป็นรั้วนะครับผมรั้วดอกไม้นะฮะที่วางปิดไว้อยู่นะครับเนาะก็เออดูร่มรื่นดีนะครับแล้วก็ดูแบบเรียบง่ายสบายตามากๆนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็จะมีเออพวกซุ้มชงกาแฟ ซุ้มชงชาแล้วก็เออร้านขายดอกไม้อะไรแบบนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนาะแล้วก็เออตรงนี้นะครับผมเป็นโซนที่ผมตั้งใจแต่งมากนะครับคุณผู้ชมนะผมก็เอาของตกแต่งที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับผมมาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาคนเข้ามาที่ฟาร์มของผมเนี่ยนะครับเขาจะได้เห็นเป็นอันดับแรกนะฮะเป็นหน้าเป็นตาของฟาร์มนะครับเพราะว่าเออของตกแต่งพวกนี้ผมก็แบบไม่ได้ซื้อสักบาทนะครับได้มาฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมผมต้องขอย้ำว่าของตกแต่งที่ผมมีนะครับผมได้มาฟรีทั้งหมดเลยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็แจกนะครับแจกแบบพวกกล่องบ้านเกรกอะไรแบบนี้นะครับเนาะเพราะผมไม่เคยซื้อเลยนะครับแล้วก็แบบมีฟาร์มพงฟาร์มพาร์ทนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับก็ส่วนมากจะเป็นเออกล่องที่เขาแจกนะครับตามบ้านเกรกอะไรแบบนี้เนาะในช่วงเทศกาลนะฮะไอเตาตัวนี้นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเอามาจากไหนนะครับซึ่งผมก็ต้องตอบเลยว่าผมจำไม่ได้นะฮะแต่ว่าผมคลับคล้ายคลับคาว่ามันจะเป็นอีเวนต์ระดับโลกนะครับผู้ชมที่มาให้ทำเนาะแล้วก็เออได้เจ้าตัวนี้ไปนะครับเนาะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครมีข้อมูลที่มันแน่นอนแล้วก็ชัดเจนก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบางครั้งผมก็อาจจะพูดผิดไปนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับฟาร์มของผมเนี่ยผมก็เออได้ทำการมารีวิวฟาร์มของตัวเองแล้วนะฮะสำหรับใครที่รอคลิปผมรีวิวฟาร์มอยู่นะครับก็แบบว่ามาทำแบบช่วงกลางๆเดือนเลยอะไรแบบนี้นะฮะก็เออไม่ว่ากันนะผมมาช้าดีกว่าไม่มานะครับมารีวิวแล้วนะครับหวังว่าในคลิปนี้นะคุณผู้ชมจะได้แบบไอเดียในการแต่งฟาร์มไปไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้มันถึง หมื่น subscribe ด้วยนะครับผมเนาะก็คือเป้าหมายต่อไปของผมนั่นเองนะครับคนที่กดแล้วขอขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากใจนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย